ผมBeeApisit แสงมิ่งครับ
IngTanatcha ค่ะ การ์ตูนกฤตยา พวกเรานะคะก็เป็นตัวแทนนักแสดงจากค่าย MojoMuseManagement แล้วก็เป็นตัวแทนนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Reloved เรื่องใหม่หัวใจเดิมด้วยค่ะ
เป็นไงคะกับเรื่องราว
จริงๆบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆ จะชวนให้ทุกคนคิดว่าถ้าสมมติว่าความรักครั้งเก่าของเราวนกลับมาเนี่ย เราจะอยากกลับไปหรือเปล่า แล้วก็มีคู่นี้นะคะ ถ้าใครต้องการความแซ่บก็ยังมีคู่นี้ให้ดูคู่หลักก็จะเป็นแบบนุ่มนิ่มคู่นี้ก็จะเป็นแบบยังไงคะ
เป็นน่ารัก แต่เราเป็นเน้นเป็นทางร้อนแรงครับผม
แล้วมีหลายอรรถรส
ใช่ครับมีครบทุกเพศทุกวัยด้วย
ใช่ค่ะมี เด็กอยู่ในเรื่องของเราด้วยค่ะก็จะมีเรื่องเด็กมา involve ด้วยก็ยิ่งทำให้เรื่องวุ่นวายแล้วก็น่าติดตามเข้าไปอีก
เรื่องนี้เป็นแนวไหนคะแบบดราม่าไหมหรือว่าเป็นแนว
เป็นดราม่า comedy ครับผม
แสดงว่าต้องเป็นอมยิ้มดูแล้วก็มี
ใช่ค่ะ แน่นอนเพราะว่าฉากตลกก็ตลกมากๆเลย เพราะว่าในเรื่องของเราเนี่ยมีพี่รัศมีแขด้วยรับรองรับประกันความสนุกฮาถ้าเป็นเรื่องเรียกน้ำตาก็มีค่ะ ให้รอดูกันได้เลย
เป็นไงบ้างกับการทำงานซีรีส์นี้เป็นเรื่องแรกของใครมา
เป็นเรื่องแรกของหนู
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่มีนักแสดงรุ่นพี่หลายๆคน
ยากไหมคะกับการทำงาน
ไม่ยากนะคะรู้สึก enjoy แล้วก็ รู้สึก enjoy แล้วก็แบบว่าพอมีพี่ๆทุกคนที่คอยสอนไกด์ว่าให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายทำแล้วก็ปิดกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงบ้างคะการถ่ายทำมันดุเดือดเลย
ดุเดือดไหมคะ
ค่อนข้างดูเดือดครับเวลาการถ่ายทำ เพราะว่าเวลาถ่ายทำมันก็จะค่อนข้างที่จะ fix เรื่อง location นะครับบางที location มันใช้ได้ถึงแค่ช่วงเวลาวันนี้วันนี้แล้วก็ต้องรีบถ่ายให้มันเสร็จภายในวันที่เขากำหนดมันก็สนุกดีครับ
แต่ก็สนุกค่ะบรรยากาศแบบว่าร่าเริงทุกคนแบบว่า enjoy กับการถ่ายทำมากๆ
เรื่องเขาเรียกอะไร love scene เหรอมีเยอะหรือเปล่า
love scene มีเยอะหรือเปล่า ต้องหันไปถาม
มี <laughs> มีทุก EP เรามีให้ทุก EP เลย
ถามจริง เรากล่าวว่าจะชนะ
<laughs>
เอาจริงอันนี้จริง
จริงๆเรามีให้ทุก EP เลย
หรอไม่ค่อยรู้เลเวลหรอ
ค่อยๆค่อยๆเพิ่มเลเวล
ตั้งแต่หนึ่งเลยเหรอ
รู้สึกจะเริ่มตั้งแต่สองเริ่มตั้งแต่ EP 2
อ๋อใน part ของพวกเราก็คือเป็น part ที่เป็นแฟนกันไปแล้ว
ไม่ได้เป็นแฟนกันไปแล้วครับเป็นการที่เพิ่งรู้จักกันเริ่มต้นจากการทำงานเพิ่งเจอกันครั้งแรกจากการทำงาน
จากกันก็คือ love scene เลยแม่ แล้วคู่เราล่ะคะคู่เรา
คู่เราเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มละกันค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็จะมี moment น่ารักน่ารักให้คอยดูแล้วก็คอยติดตามค่ะยังไงไปดู ใน Reloved ได้เลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะเพราะซีรีส์มันใกล้จอแล้วแต่ละเดือนเวลามันเร็วเหลือเกิน
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าสำหรับตัวน้องเนี่ยเป็นเรื่องแรกเนาะน้องตื่นเต้นไหม แล้วสำหรับอิงก็คืออิงวนกลับมาทำงานหน้ากล้องเนี่ยในรอบ 5 ปีเลยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นในทุกๆครั้งที่ไปออกกองเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอแบบว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นใหญ่ทุกครั้งมันแบบว่าทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตัว ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของผมเหมือนกันเรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะแต่เราก็เต็มที่ในตัวละครที่เราเป็น
แต่พอมาได้เล่นแล้วเป็นไง joy สนุก
จะ สนุกมาก
แล้วแฟนๆก็คือชอบเป็นไงบ้างคะกระแสตอนนี้ก็แบบ
หลังจากปล่อย pilot ไปก็โอเคนะครับ
ค่ะ
กระแสตอบรับก็กลับมาโอเคก็รอดูอีกที 29 พฤศจิกาครับผมวันที่ on วันแรก
มีดูแล้วเขินกันบ้างไหมคะหมายถึงว่าพอดูแล้วนะ
โอ้ย
มีค่ะมีกรี๊ดมีกรี๊ดกันบ้าง
มี
มีเขาเรียกนะซีนไหนที่แบบชอบเป็นพิเศษแอบ spoil นิดนึงได้ไหมแต่ละคู่แต่ละคนเลย
ถ้าของผมนะครับผมชอบซีนจบ ซีนฉากจบเลย
พอซีนจบเราไม่ได้
ไม่ได้ แต่รู้สึกว่ามันดีที่สุดที่ถ่ายทอดออกมาแล้วคิดว่าชอบที่สุดแล้วครับ
ของเราก็จะมีซีนกุ๊กกิ๊กกันเนาะแต่ว่าซีนที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นซีนที่แบบเราได้แสดงตัวว่าเราเป็นคน emotional support ของเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความน่ารักค่ะ
มีเขินกันบ้างไหมคะ
เขินไหม
ก็มีบ้างก็คือด้วยความที่ในซีรีส์อะ character ของเราก็จะมีความโก๊ะแล้วก็จะมีคุณป้าในเรื่องนะคะเขาจะคอยช่วยเหลือเราตลอด
ตอนนี้ยังเขินกันอยู่ไหม
ไม่เขินแล้ว
ตอนนี้เริ่มชินแล้ว
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมแบบ
อ่ะฝากดีเลย
ก็ฝากติดตาม Reload ด้วยนะครับ มีให้ชมรับชมทุกรสชาติเลย
ค่ะ ก็จะ on ที่ทางช่องวันนะคะ ในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามรับรองว่าสนุกแล้วก็ หลากหลายรสมากจริงๆ คือขอย้ำคำนี้หลากหลายรสหลากหลายทุกเพศทุกวัยมาหมดเลยค่ะ แล้วก็จะแอบ spoil สำหรับคู่เรานะคะ ว่าในปีหน้าก็จะมีซีรีส์ Girl Love อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ชื่อเรื่อง Fairway of Love รักออกรอบค่ะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่วงการซีรีส์ GL เนี่ย ได้ไปตีแผ่ให้เห็นถึงวงการกีฬากอล์ฟค่ะ ยังไงก็ฝากด้วย
ไปแล้วจะในสนามกอล์ฟ
ใช่แล้วค่ะ
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
เร็ว
ยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ
ทั้งสองเรื่องเลย
มาถ่ายรูปกัน